การดูทีวีที่อายุ หนึ่ง ปีสัมพันธ์กับการเกิดภาวะออทิสติกที่อายุ สาม ปีหรือเปล่า สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับครูเคในช่วงพบหมอพัฒนาการในเพจตลาดนัดครอบครัวอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปงานวิจัยที่เพิ่งลงตีพิมพ์เลยนะครับ แล้วก็ทำในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นการรวบรวมข้อมูลในเด็กถึง แปดหมื่นสี่พันสามสิบ รายในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อจะศึกษาความสัมพันธ์ว่าการที่เด็กดูทีวีหรือ ดี วี ดี ที่อายุ หนึ่ง ปีเนี่ยสัมพันธ์กับการที่เด็กคนนั้นจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นออทิสติกที่ สาม ปีหรือเปล่านะครับ การศึกษานี้พบว่าในเด็กผู้ชายที่ดูทีวีนะครับมากกว่าหนึ่งนะครับจนถึงน้อยกว่า สอง ชั่วโมงเนี่ยจะมีโอกาสที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นเด็กออทิสติกเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง สองจุดหนึ่งหก เท่านะครับ และถ้าดูทีวีตั้งแต่ สอง ชั่วโมงจนถึงน้อยกว่า สี่ ชั่วโมง จะเพิ่มโอกาสในการวินิจฉัยนะครับว่าเป็นออทิสติกถึง สามจุดสี่แปด เท่า และถ้าดูทีวีมากกว่า สี่ ชั่วโมงเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการถูกวินิจฉัยว่าเป็นเด็กออทิสติกถึง สามจุดศูนย์สอง เท่านะครับ แล้วการศึกษานี้ก็ได้ควบคุมปัจจัยต่างๆนะครับ โดยเฉพาะความเครียดของคุณแม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้า วิตกกังวล อายุของคุณแม่นะครับ รายได้ของครอบครัว รวมไปถึงพัฒนาการของลูกที่อายุ หนึ่ง ปีด้วยนะครับผลการศึกษานี้นะครับค่อนข้างสอดคล้องนะครับกับที่เราทำที่จุฬานะครับ โดยตอนนั้นเนี่ยเราติดตามนะครับ แล้วก็พบว่าเด็กที่อายุตั้งแต่ หก เดือนจนถึง สิบแปด เดือนนะครับ ตอน สิบแปด เดือนเนี่ยถ้าเขามีแนวโน้มที่จะได้รับนะครับ หรือว่าอยู่ในบริเวณที่เปิดสื่อหน้าจอ ซึ่งตอนนั้นเราก็วิเคราะห์ข้อมูลโดยเอาทีวีเนี่ยมาวิเคราะห์นะครับ พบว่าถ้าอายุ สิบแปด เดือนมีแนวโน้มที่เปิดสื่อหน้าจอตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบแปด เดือนเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มักจะเปิดเป็นรายการผู้ใหญ่เนี่ยก็สัมพันธ์นะครับที่พ่อแม่จะรายงานว่าลูกเนี่ยมีพฤติกรรมไปทางเด็กออทิสติกมากขึ้นนะครับ ดังนั้นจากงานวิจัยทั้งสองงานนะครับ อยากจะเน้นว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับยังไม่ควรรีบนะครับให้เด็กเล็กๆโดยเฉพาะน้อยกว่า หนึ่ง ปีจนถึงสัก สาม ปีเนี่ยได้รับหรือเปิดสื่อหน้าจอเหล่านี้เป็นปริมาณมากเกินไปนะครับแต่ยังไงก็ตามลูกในวัยนี้จำเป็นที่จะต้องได้รับการส่งเสริมนะครับ พัฒนาการโดยผ่านการเล่นนะครับ การเล่านิทาน การร้องเพลง หรือการทำกิจกรรมตามวัยกับเขากับคนจริงๆเนี่ยน่าจะช่วยส่งเสริมพัฒนาการเขามากกว่านะครับ อย่าลืมมาพบกับข้อมูลดีๆในช่วงพบหมอพัฒนาการในเพจตลาดนัดครอบครัวในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ